บรรยากาศไปเที่ยวเกาะแสมสาร
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้โหน้ำทะเลสวยมากครับผม เกาะแสมสาร ลมเย็นเย็น โอ้ โอ้ยจับนี้พี่เป็นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปอยู่ข้างหน้า สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาเที่ยวชมเกาะแสมสารครับผมบรรยากาศสวยงามมาก ทะเลครับผม ทะเลสัตหีบ เป็นเกาะที่สวยงามมากครับ บรรยากาศแบบ พักนิด เย็นสบาย แค่นี้ นะครับโอเค ขอบคุณมากโก้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแพ ขอบคุณมากขอบคุณมากโก้ขอบคุณมาก โอ้โห บรรยากาศสวยงามมาก นี่จะเป็นคลื่นครับพี่น้องจะเป็นคลื่น เป็นคลื่นที่สวยงามมาก
เป็นบ้านแสนสารครับ
จะมีเรือข้ามไปฝั่งนู้นครับพี่น้อง
ที่บ้าน แต่ว่า
ข้ามไปที่เกาะแสมสาร
อยู่มา เขาก็อยู่มาก่อนแต่ของเราเนี่ยเอาเอกสารที่ เอ่อเสร็จในกรมความเป็นสาร